แล้วครับ อาชีพที่รอคอยนะ ผมก็ได้ไป เก็บ job ได้ ร้อย ได้ไอ้ job ที่ 70 นะครับ ไม่เป็นไร แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ โอเค การที่จะสวิปมาอาชีพเฟนริวนะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆต้องมี ใบสวิปอาชีพก่อนนะครับ มันจะเป็นใบสวิปอาชีพ นี่มันจะออกมาตรงที่ไอ้สไนค้า3นะครับ สำหรับใครที่ไม่มี นี่นะครับ มันจะเป็นใบสวิปอาชีพแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีผมรับลงนะครับ ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ รับลงนะ ใครที่อยากจะลงนะครับ รอบละ 50 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องมีสไนนะครับ ต้องมีสไนค้า4ก่อนนะครับ เพราะว่าลงดันนะมันต้องใช้คลาส4นะครับ ถึงจะได้ใบ เพื่อนๆก็ต้องเล่นสไนให้ได้คลาส4นะครับ พอได้คลาส4เสร็จปุ๊บ มาลงดันกับผมปุ๊บ แล้วก็ สวิป เฟนริวได้เลยนะครับ อาชีพนี้ ใส่ของเหมือนสไนได้เลยนะครับ นะสำหรับใครที่อยาก ขี้เกียจเปลี่ยนของนะครับ ก็ใส่เหมือนของสไนได้เลยนะครับ ตัวนี้ขายนะครับ ใครสนใจไปดูในเพจได้นะครับ <coughs> หรือใครมี ID ไม่ได้เล่นนะครับ ทักไปหาผมในเพจได้ อันนี้คือผมอัพ status แบบนี้นะครับ ผมอัพ AGI แค่ 118 นี่ก็ตันแล้วนะครับ เฮ้ย ยังไม่ตันนะ ยังไม่ตัน อัพให้ตันแล้วกัน อัพให้ตันนะครับ โอเค ตันละ ที่เหลือ ผมก็ลง luck แล้วกัน ไม่รู้จะลงอะไรนะครับ status เหมือนกับสไนเลยนะครับ อัพเหมือนกับ status สไนเลยนะครับ แต่อาชีพนี้ เลือดจะเยอะหน่อยนะครับ เห็นไหม ถ้าเป็นสไนนี้ไม่ได้นะครับ เพราะผมยังไม่ได้ลงวิทย์เลยนะครับ ลงวิทย์ไปแค่3เอง ดูเลือด นะครับ เฟนริวผมบอกเลยว่าเลือดเยอะนะครับ <coughs> status แล้วใช่ไหมครับ ของก็ใส่เหมือนของสไนเลยนะครับ โล่ใส่เป็นตัวนี้นะครับ เสื้อผมใส่เป็น cri damage นะครับ สาย cri เลยนะ เสื้อคลุม เป็นตัวนี้อยู่แล้วนะครับ รองเท้าก็ใส่เป็นตัวนี้นะครับ ประดับ ออฟต้องเป็น INC นะครับ ออฟตีใกล้มันไม่มีผลนะ อย่าไปใส่ ใส่พวกไอ INC เท่านั้นนะครับ หา 3.9 ขึ้นไป หรือ 3.8 ก็ได้ รูนยังไม่มีนะครับ รูนยังไม่มีเลย นะ รูนยังไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งสวิปมานะครับ <laughs> เมื่อกี้เลยนะครับ เห็นไหมยังเป็น1อยู่เลย โอเค การ์ดก็ อันนี้เป็นการ์ด ที่ผมใส่สไนอยู่นะครับ เพื่อนๆต้องหาการ์ดดูดเลือดนะ เพราะว่ามันจำเป็นนะครับ ใบนี้นะครับ สำหรับสายตีไกลนะครับ การ์ดดูดเลือด มันจะไม่ได้เด้งตลอดนะ มันจะมีโอกาสออกแค่ 30% เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูแล้วกัน 30% นี้มันได้เท่าไหร่ เราไม่ได้ใช้ลูกธนูเหมือนกับไอ้สไนแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะโจมตีเป็นธาตุน้ำ ใช่ไหม ไม่ใช่ธาตุน้ำนะครับ มันจะเป็นธาตุไอ เอาง่ายๆเลยมันจะเป็นธาตุไอ ไม่มีธาตุอะครับ ไร้ธาตุอะ แปลว่าโจมตีไร้ธาตุนะ แต่เราต้องกด buff skill buff มันมีอยู่สอง skill นะครับ ของสไนนะ skill นี้นะครับ เมื่อเรากด buff ปุ๊บ เราจะ เพิ่ม damage เพิ่ม damage 30% นะครับ แต่มันจะโจมตีแบบไร้ธาตุนะ แล้วก็เราจะได้ damage เพิ่มไปอีก ทับซ้อนอีก3ครั้งนะครับ เย็ดเค อีกอันนะครับ เป็นอันนี้นะครับ อันนี้จะโหดมากนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะไร้ธาตุเหมือนกันนะครับ แต่มันจะมี damage แรงเพิ่มมาอีก5ครั้ง เพิ่งเล่นนะครับ <laughs> ผมเพิ่งสมัครเล่นเลยนะครับ ก็ อาจจะผิดพลาดยังไงก็เม้นบอกกันด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมลองทดสอบเลยแล้วกัน กินอาหารเพน6แล้วฮะ เด็กนะ โอเค อันนี้คือไม่มีรูนนะครับ ไม่มีรูนเลย ผมจะยิงแบบ ไม่ได้กดบัฟอะไรนะครับ เห็นไหม เมื่อเรายิงครบ4ครั้งอ่ะ มันจะมี damage พิเศษขึ้นมา 1.8M เห็นไหมครับ ครบเมื่อเรายิงครบ4ครั้งนะ 1.9 เห็นไหม โคตรเท่นะครับ <laughs> ใหญ่ มันดีกว่า snipe อยู่นะ ดีกว่า snipe ยิงไปเรื่อยๆมันไม่มี damage โบนัสแบบนี้นะครับ มาเรามากด buff กัน buff ที่กดมี2 buff นะครับ นี่ buff นี้นะครับแล้วก็ buff นี้ โอเค ปึ๊บเห็นไหมตัวเราจะเป็นสีดำ โอเคยิง โอ้โห เป็นไงล่ะครับเพื่อนๆ หวานเจี๊ยบเลยทีนี้ skill นี้ไปไว้ auto ได้นะครับเนี่ย skill เนี้ย เห็นไหม มันจะมีโบนัสขึ้นมา5ครั้งนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปไว้ auto ได้เลยนี่ skill นี้ นี่ skill นี้ เอ้ยไม่ใช่นี่นะครับเอาไว้ auto ได้เลย นะ เพราะว่า เรากด buff อันเดียวก็พอนี่กด buff อันนี้อันเดียวพอแล้วก็ยิงเลย เห็นไหมเมื่อเรากด buff ปุ๊บยิงบุ๊บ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 โอ้โหเท่ เท่เอ้ยเดี๋ยวผมลองดูก่อน ยิงใกล้ยิงไกลไม่เกี่ยวกันนะ damage เท่าเดิม นะยิงใกล้ยิงไกล damage เท่าเดิมนะครับ นะ damage เท่าเดิมเพื่อนๆไม่ต้องแบบเดินห่างเพื่อรีด damage อีกแล้วนะครับไม่เหมือน snipe นะ damage เท่าเดิมนะครับอีกอันหนึ่งนะครับเป็น skill หมู่นะครับ เราต้องวางอันนี้ก่อน เราถึงจะยิงกระจายนะครับเห็นไหม เราต้องวางไอ้หลักนี้ก่อนอยู่ได้แป๊บเดียว นะอยู่ได้แป๊บเดียวถ้าไปฟาร์มนี้ไม่ได้นะครับ อาชีพนี้เอาไปฟาร์ม สู้ snipe ไม่ได้นะครับเพราะว่า snipe มันกดได้แต่ skill นี้มันวางลงพื้นนะครับเอาไปใส่ auto มันจะยากๆหน่อย แล้วก็มันไม่ต่อเนื่องเหมือน snipe นะเอาไปฟาร์มไม่ไหวนะผมบอกเลย อันนี้ก็เป็น skill ปล่อยไอ หมาไปกัดนะครับ <laughs> เฮ้ยแรงนะครับเนี่ย 6M เลยนะครับทำเป็นเล่นไป อันนี้ก็เป็นกระโดดอันนี้แบบ ก้องแก๊งเกินไปอ่ะผมบอกเลยไอ้ skill นี้ผมบอกผมไม่ใช้นะ เห็นไหม มันจะดูดเลือดนะครับ skill นี้ดูดเลือดทีเดียว เห็นไหมดูดเลือดทีเดียว เอาไว้ตอนแบบฉุกเฉิน ปึ๊บเห็นไหมแต่แรงนะแรงอยู่แรงอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอา การ์ดดูดเลือดมาใส่ดู โอเค ผม buff อันเดียว ผมจะกด buff อันเดียวแล้วกัน ปล่อยหมาไปกัด ดูครับ โอ้โห ยิงนะครับ แรงนะครับเนี่ย มันจะมี โบนัส damage เพิ่มนะครับ เห็นไหม แต่ถ้าผมใส่ อาวุธเป็นของมันเลยมันจะแรงกว่านี้หลายเท่านะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ไป craft ได้นะครับ เนี่ย craft ตรงนี้ได้นะครับ อาชีพคุณ เห็นไหม นี่ อันนี้คืออาวุธของมันเลยนะครับ จะโหดมาก ทำไมนะครับ ทุกๆบวก1เราจะได้เพน 1% นะครับ และโจมตี ปกติแรงขึ้นอีก 1% นะครับ ถ้าบวก 15 เท่ากับได้อีก 30% นะ แรงขึ้น โคตรโกง ผมบอกเลย และเมื่ออัพสุด เราจะตีแรงขึ้นอีกนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ แต่แพงหน่อย <laughs> แพงนะครับ 2,200 M นะ น่าจะเท่ากับดาบวานะ แพงอยู่บวก 15ถ้าไปล่ามินิแบบชิวๆ เพราะว่าแค่นี้ก็พอนะครับ ถ้าใครอยากทำสูตรก็ ไปตีได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเอาไปล่ามินิดูแล้วกัน มันจะมันไหม
お客様、いってらっしゃい。
มันกดธาตุไม่ได้นะครับ กดธาตุได้แต่เราจะ buff ไม่ได้นะ เราจะกด buff ไม่ได้ดิ เพราะว่าเราตีมันตีไร้ธาตุนะครับ เพราะเราต้อง buff อยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ buff นี่ damage หายไปเยอะนะครับ มันต้องกด buff ถ้าทำดีๆนี่ผมว่าแรงนะครับเนี่ย นะ ถ้าทำดีๆนี่ผมว่าแรงมากเลยนะ มีไหม ว่าน่าจะไม่มีแล้วแหละ มินิ ไม่ได้ล่านานแล้วนะครับ น่าจะไม่มีแล้วแหละ ไปตัวไหนอะ คนล่าไปหมดแล้วไปทุ่งหญ้าแล้วกัน <coughs> ตัวนี้มันต้องกดธาตุไฟอะดิ <laughs> ยิงแบบไร้ธาตุเลยนะครับ รีเลือดสวนเลยนะ <coughs> ถ้าฟาร์มผมบอกเลยอาชีพนี้ เอาไปฟาร์มไม่ได้นะ เอาไปฟาร์มนี่น้อยเลยนะครับ ไม่เหมือน snipe นะ snipe มันจะยิงออกไปได้สามลูกนะครับ แต่อันนี้มันต้องกดเอาอะยากอยู่ ไปฟาร์มอาจจะยากหน่อยนะครับ ไปไหน โอ้โหคนล่าหมดแล้วครับเนี่ย เฮ้ย เจอละ นี่ไง บัฟก่อน ปึ๊บ ยิง โอ้โห แรงนะครับเนี่ย ปล่อยหมาไปกัดหนึ่งทีบึ้ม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  บึ้มบึ้ม เฮ้ย สุดนะครับ ยอด มัน ได้อยู่นะครับเนี่ย ถ้าผมกด skill นี้แล้ว ผมยิงช้าขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อน มันจะลด ASPD เราหรือเปล่าเนี่ย ไม่ลดนะ ไม่ลด ไม่ลด ตัวไหนอะมันลด นี่เหรอ ไม่ลดนะครับ ไม่มี skill ไหนลดนะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ